คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ อัปเดตข้อความจากหัวใจใครคนนั้นถึงคุณ เอามาดูเป็นยังไงบ้าง I just can't get you off my mind เขาบอกว่าเขาอะถึงแม้เขาจะเคยพยายามที่จะลืมเรื่องของคุณ แต่ก็ไม่เคยทำได้เลยนะคะ ไม่ทำ ทำไม่ได้เลยจริงๆ ไม่สามารถทำได้เลยนะคะ You inspire me คุณอาจจะเป็นเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาอะค่ะ เนาะ รวมไปถึงแบบเขาเห็นคุณแล้วเขารู้สึกเหมือนได้รับพลังงานดีๆนะคะ จากคุณด้วยเนาะ Rainbow Love Your love sets my heart on fire เนี่ย คล้ายๆ inspire เลยค่ะ ความรักหรือความรู้สึกดีที่คุณมอบให้กับเขาเนี่ยค่ะ มันทำให้เขาแบบเหมือนมีแรงผลักดัน มีไฟ มี passion มีกำลัง รวมไปถึงกับเป็นเหมือนสีสันที่งดงามในชีวิตของเขาอะค่ะ นะคะ Don't lie to me คืออะไร อย่ามาโกหกฉัน คืออย่างนี้ค่ะ อาจจะเป็นภาพสะท้อนว่าเขาเกลียดการโกหกนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นภาพสะท้อนที่ว่าเขาอาจจะเคยเจอคนที่ไม่พูดความจริงกับเขามาก่อน หรือโกหกเขา หรือหลอกเขามาก่อนแล้ว เขาไม่อยากให้คุณเป็นคนแบบนั้น หรือไม่งั้นกลับกันก็คือว่า คุณอาจจะทำเหมือนไม่สนใจ ไม่แยแส ไม่แคร์เขาเนี่ย เขาบอกว่าเธออย่ามาโกหกเลย เธออะยังมีใจให้กับฉันอยู่ ไม่รู้เป็นกรณีไหนนะคะ I feel deeply triggered by you แปลว่าการที่มีคุณเนี่ยนะ มันเหมือนมันมาจี้ปมอะไรบางอย่างในตัวเขาอะค่ะ เช่น ด้านที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเป็นคนไม่ดีพอ ไม่สามารถดูแลคุณได้ ไม่มีปัญญาทำให้คุณมีความสุขได้ อันนั้นก็ไม่รู้นะว่าเขามีปัญหาอะไรของเขา เขาต้องไปจัดการแก้ไขเองค่ะ นะคะ ส่วนตัวคุณน่ะค่ะ ก็โฟกัสที่เรื่องตัวเอง ไม่ต้องเอาความสุขของคุณน่ะค่ะ ไปโยนที่เขานะคะ เพราะมันไม่มีใครนะคะ มีหน้าที่รับผิดชอบความสุขของใครได้หรอกนะคะ ที่ trigger อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เวลาที่เขาอาจจะทำให้คุณน้อยเนื้อต่ำใจหรืออะไรก็ตาม คุณอาจจะแบบมีความน้อยใจ มีน้ำตาอะไรก็ตาม แต่ยิ่งคุณร้อง หรือมีน้ำตาเนี่ยยิ่ง trigger ความเป็นคนไม่ได้เรื่องนะคะของเขาด้วยก็เป็นได้แบบ แล้วอาจจะมีพลังงานของการที่แบบว่า งั้นฉันจะปล่อยให้เธอไปเจอคนที่ดี ที่ทำให้เธอยิ้มได้ดีกว่าไหม แทนที่จะมาแบบ <laughs> นู่นนี่นั่นเนาะ I want to go to bed with you every single night เขาอยากจะกลับบ้านมาเจอคุณ เข้านอนพร้อมคุณทุกคืน <laughs> ตื่นเช้าก็มาเจอคุณ ก็คือพูดง่ายๆคือว่าอยากที่จะอยู่กับคุณนั่นแหละค่ะ เนาะ Fading I feel you slipping from my grasp and my memory นะคะเขารู้สึกเหมือนคุณนะคะกำลังเลือนหายจากเขาไปทุกทีทุกที ไม่รู้ยังไง บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ I wish to see you again เขาว่าอยากนะคะ ปรารถนานะคะ หรือภาวนาร้องขออะไรก็ได้ ที่จะได้เจอคุณอีกสักครั้งเนาะ บางคนไม่เจอกันนานแล้วหรือเปล่านะคะ I'm gonna reach out to you soon. Please be patient. เขาบอกว่าเขาจะติดต่อหาคุณเร็วๆนี้กรุณาได้โปรดอดทนอีกนิดนึงนะคะ ไม่รู้ทนมานานหรือยัง ทนมากี่ปีกี่ชาติแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องทนก็ได้นะ <laughs> นะคะ You're the only one who can leave me completely breathless even when there's nothing but silence between us เขาบอกว่าคุณคือคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ทำให้เขาแบบอยู่ด้วยแล้วแบบหายใจไม่ทั่วท้องอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือแบบเขาเรียกอะไรอะแทบจะหยุดลมหายใจ คืออารมณ์แบบเหมือนหยุดเวลาไว้อะ โดยที่คุณนะคะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกันเลย อาจจะเป็นความรู้สึกปั่นป่วนในหัวใจอะค่ะ แค่มีคุณอยู่ตรงนั้น อยู่ข้างๆกายนะคะDenial I still don't have the courage to face the truth คือมันมีการพยายามผลักไสหรือปฏิเสธในสิ่งที่เองรู้สึกหมายถึงตัวเขาอะค่ะ หรือเขาอาจจะกลัวโดนคุณปฏิเสธ เขามันใดๆก็แล้วแต่คือเขาไม่มีความกล้าที่จะเผชิญหน้าความจริง ความจริงในที่อาจจะแบบว่า ความจริงที่เขาเคยทำไม่น่ารักกับคุณน่ะค่ะ แล้วต้องแบบเผชิญแบบการที่อาจจะต้องเผชิญหน้ากับความผิดของตัวเองงี้ไง เออ นะคะ ไม่มีปัญญาไม่มีหน้ามาอะไรเงี้ย แก้ไขอะไรเงี้ยนะคะ หรือไม่รู้ว่าคุณน่ะจะ response กับเขายังไง คุณจะด่าเขาไหม คุณจะเกลียดเขาไหม อะไรเงี้ย คุณจะผลักไสไหม คือพูดง่ายๆคือขี้ขลาดนั่นแหละค่ะ I need space เขาบอกว่าเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัว ก็ให้เขาไปเลยค่ะนะคะ อยากได้นะคะ อยากได้ก็ให้ไปเลยไอ้พื้นที่ที่ว่าเนี่ยนะคะ และ I see you in my dreams เจอแต่ในฝันแต่ไม่มีปัญญาเจอในชีวิตจริงเนาะ ฉันจะไปเจอเธอในความฝันนะคะ จริงๆเขาอาจจะเก็บคุณไปฝันถึงคิดถึงก็ได้ค่ะนะคะ แล้วอยากจะเจอหน้าแต่ก็อย่างที่บอกไง เออไม่มีน้ำหน้าไม่มีปัญญาที่จะเข้ามา แล้วก็ I deeply regret for what I done เขาบอกว่าเขาเสียใจกับการที่เขาอะค่ะ เคยทำไม่น่ารักกับคุณหรืออะไรก็ตามแต่เพิกเฉยละเลยนะคะ ไม่ดูแลคุณหรือไม่ได้มอบในสิ่งที่คุณนะคะ deserve หรือควรที่จะได้รับเนาะก็เป็น random นะคะสุ่มพลังงานรวม ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของใครกันเอ่ย หากอยากได้เป็นเรื่องของตัวเองทักเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ